สำหรับคลิปนี้นะคะจะมา แจกสูตรนะคะ วิธีการทานนะคะนี่เลยนะคะ ทานเมดีสยังไงให้สุขภาพดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุขภาพดีในที่นี้หมายถึงว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลงนะคะ โดยส่วนตัวของตัวเองอ่ะมีอาการหอบนะคะ ที่เกิดจากแบบเวลาที่ เราเป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมีอาการเหนื่อยหอบนะคะ ตั้งแต่ อยู่กับเมดีสมาแล้วก็กินเมดีสมานะคะ ก็คือ อาการเหล่านี้หายไปนะคะ ก็คือนะคะนี่เลยกลางคืนนะคะโบจะกินเป็นไฟเบอร์ก่อนนอน ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์คุณหมอนะคะ เป็นไฟเบอร์ลดบวมนะคะสำหรับใครที่ ในสาย ส้มตำยำอะไรแบบนี้ที่ชอบกินนะคะ แล้วก็อาหารการกินที่เรากินเข้าไปนะคะ มีโซเดียมทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ กินไฟเบอร์ก่อนนอนนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าจะกินเป็นกาแฟนะคะ นะคะสามตัวหลักๆนะคะนี่เลย นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็คือ สัดส่วนอาจจะไม่ได้สัดส่วนอาจจะไม่ได้ firm แบบไวมากนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็คือกินปกติไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ออกกำลังกายร่วมนะคะ แล้วก็ กินแคปคุณหมอนะคะ ก่อนอาหารนะคะ ก่อนข้าว ก่อนอาหารมื้อหนัก ก่อนข้าวมื้อกลางวันทุกวันนะคะ กินก่อนข้าวประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็กาแฟส่วนใหญ่กาแฟจะกินเป็นตอนเช้านะคะ หรือถ้าว่าวันไหนเป็นวันหยุดก็จะกินคู่กัน แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ทำเองที่บ้านเลยนะคะ ก็ โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้ ถ้ามีอุปกรณ์ก็ดีนะคะ คือง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้เข้ายิมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตลอดระยะเวลา สิบ เดือนนะคะ ก็จะจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้คือทำเองจริงๆ แต่ว่าทำแบบมีวินัยแล้วก็ไม่เคยอดเลยสักมื้อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เลี่ยงนะคะ เลี่ยงแต่ไม่ได้อดนะคะ ก็คือของหวานของมันของทอดนะคะ เลี่ยงแต่ว่า ไม่เคยอดก็คือก็คือกินปกตินะคะ ไม่ไม่ไม่มีการอดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ นะคะ แต่ว่า มื้อไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ แต่ว่าไฟเบอร์นะคะ จะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าวันไหนเรากินแบบมื้อหนักๆ หรือว่าเรากินพวกมาม่าพวกยำอย่างเงี้ยนะคะ มื้อเย็นก็จะ ตามด้วยไฟเบอร์ทุก ทุกวันนะคะ ทุกวันนะคะ หรือบางครั้งอาจจะแบบ สามสี่ วันนะคะ สามสี่ วันทานทีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ก็คือเนี่ยทานสามตัวหลักๆนี้เลยนะคะ